สวัสดีครับ นี่คือ
ท่านหลิวเอารถไอทีตรงมาด้วย
การเล่น Battlefield สาม โหมด
Fuck yeah.
Tank Superior ของ ดี แอล ซี Armor Kill นะครับ
โอ้เย่
เป็น ดี แอล ซี ที่สุดยอดมากครับ
เฮ้ยเฮ้ยท่านท่านหลิวข้างๆข้างๆมีมีฮอกมีฮอกข้างๆ
ดูสิครับดูแมปมันกว้างโคตรๆ เอฟเฟกต์ก็ดูเหมือนจะ
เยี่ยม
Fuck yeah.
เน้นขึ้นมาหน่อยครับพวกควันอะไรพวกนี้เยอะมาก
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
คือมดไว้ตอนนี้
แมปเป็นแมปแนวเปิดกว้างแบบสุดๆ
มด
ของ Battlefield สาม มีความใหญ่
เรามายึดจุด B เอา เอ ซี ร้อยสามสิบ
สุดๆ อีกครั้ง โดย ดี แอล ซี นี้จะมีจะมีพาหนะพิเศษที่ชื่อว่า เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ บินอยู่บนท้องฟ้าถ้าหากยึดจุดได้นะครับ
ฮอก stationary
เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะในประวัติศาสตร์ Battlefield แมปใหญ่แถมรถเน้นรถถังมันสุดยอดโคตรๆอยู่แล้ว เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรมากนะครับ ไปดูกันเลย
ลงไปซ่อมหน่อย
อาพีจี เดี๋ยวผมลงไปซ่อมก่อน ลงไปเก็บมันก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ลงมาซ่อมแล้ว ถ้าริวขับตรงมา ไม่ ชิป รถวิบากไม่ใช่เหรอฟ้า สู้กับสู้กับแทงค์ดิสตรอยเออร์ ระเบิดลงไปแล้ว ฮาริวฮอฮอ เฉียเฉียด ฮาริวถอยหลังกลับมาเดี๋ยวผมซ่อมให้ มีโมบายอาทิ ไอชาติชั่ว ตกลงไป
ปอนปอนอยู่จุดไหน
ไม่รู้แต่สอยฮอล่วงแล้ว เล่นเบิร์ดขับอย่างนี้ขับมาตรงนี้อีกรอบมา